สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล 2015-2016 เลสเตอร์ซิตี้ยังคงมุ่งมั่นที่จะไขว่คว้าความสำเร็จในรายการอื่นมาให้แฟนๆของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง แต่แน่นอนว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาอาจไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปแล้ว เพราะเหลืออีกแค่ก้าวเดียว พวกเขาจะได้สัมผัสกับแชมป์เอฟเอคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ถ้าพวกเขาผ่านทีมอย่างเชลซีไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธความแข็งแกร่งของลูกทีมโทมัสทูเคิลที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศถึง 2 รายการในซีซั่นนี้ และนอกเหนือจากเอฟเอคัพนั่นคือการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนซิตี้ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามกับฟุตบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะแม้เชลซีจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่เลสเตอร์ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสามารถชนะพวกเขาได้เช่นกัน โดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดเมื่อเดือนมกราคม ที่ทีมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 จากการยิงของวิเฟรด เอดิดีและเจมส์ แมดดิสัน อีกหนึ่งประการที่จะทำให้เลสเตอร์มีโอกาสมากขึ้นนั่นคือเกมเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาลนี้ไม่ได้แข่งหลังจบนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกตามประเพณีเดิม แต่จะไปเตะในวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมซึ่งยังคงเหลือโปรแกรมเตะในพรีเมียร์ลีกอีก 2 นัด เชลซีเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายกับอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นั่นหมายถึงพวกเขายังคงต้องห่วงหน้าพะวงหลังกับการแย่งโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นั่นหมายความว่าเชลซีจะต้องยังคงหมุนเวียนผู้เล่นสำหรับช่วงท้ายฤดูกาลที่ยังต้องลุ้นติดท็อปโฟร์กับทีมอื่นๆ รวมถึงการเตรียมทัพให้พร้อมในเกมรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก 30 พฤษภาคมนี้ ขณะที่เลสเตอร์น่าจะได้ลงเล่นเกม เอฟเอ คัพด้วยความผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดและยึดอันดับ 3 ไว้ได้ ขณะที่เหลือโปรแกรมอีก 2 นัด ซึ่งหากทำได้อย่างน้อย 4 แต้มใน 2 นัดที่เหลือ ก็จะคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไว้ได้อย่างแน่นอน การพบกันระหว่างเลสเตอร์กับเชลซีในรอบ 3 ปีหลังสุด เลสเตอร์แพ้กับเชลซีแค่เกมเดียว และเก็บชัยชนะได้ถึง 2 นัด ส่วนที่เหลือเกมออกมาสูสีและเสมอกันไป ต้องมารอดูกันว่าเหล่านักเตะเลสเตอร์จะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ หากทำได้จะเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยรายการแรกในรอบ 21 ปี หลังจากเคยคว้าแชมป์ลีกคัพเมื่อปี 2000 และเป็นการคว้าแชมป์เอฟเอคัพเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี 1884 อีกด้วย แฟนเลสเตอร์ต่างเชื่อมั่นว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะทำการบ้านมาดี และมีทีเด็ดมากพอที่จะเผด็จศึกเชลซีที่กำลังพะวงและต้องรับศึกหลายด้านได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลการแข่งขันนัดชิงจะออกมาเช่นไร แฟนเลสเตอร์ต่างตระหนักดีว่าสโมสรได้มาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ที่สำคัญเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนตามปรัชญาของสโมสรอีกด้วย โดยเลสเตอร์ภายใต้การบริหารงานของครอบครัวศรีวัฒนประภาไม่เพียงแต่พัฒนาสโมสรในแง่ของฟุตบอลเท่านั้นเพราะนอกจากการคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2013-2014 คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปี 2015-2016 การสร้างเลสเตอร์ซิตี้เทรนนิ่งกราวด์ศูนย์ฝึกซ้อมฟุตบอลแห่งใหม่ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป เลสเตอร์ยังใช้ความอบอ้อมอารีความมีน้ำใจแบบคนไทยในการช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนในเมืองเลสเตอร์สร้างความเป็นปึกแผ่นของแฟนบอลกับสโมสร และยังได้รับเสียงชมเชยจากแฟนบอลชาวอังกฤษมากมาย ดังที่กิฟมีสปอร์ตเว็บไซต์กีฬาชื่อดังของอังกฤษได้ยกย่องว่าเลสเตอร์มีประธานสโมสรที่บริหารงานได้ดีที่สุดในอังกฤษ ร่วมส่งกำลังใจเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ทีมของคนไทยให้คว้าแชมป์เอฟเอคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้คิกออฟเวลา 23:15 น.ทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่เคยหลุดจาก4อันดับแรกนับแต่เริ่มต้นฤดูกาลเป็นต้นมาคุณคิดว่าคือทีมใด แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นไม่ดีเคยหล่นไปอยู่ถึงอันดับ 14 มาแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่หนักกว่าแพ้ถึง 3 จาก 6 เกมแรก ลิเวอร์พูลปัจจุบันอยู่อันดับ 6 หรือเชลซี แฟรงค์แลมพาร์ดโดนไล่ออกตอนทีมหล่นไปอยู่อันดับ 9 ท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลคงไม่ต้องพูดถึง ใช่แล้วครับคำตอบคือเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นม้ามืดแย่งตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกอีกฤดูกาล ชัยชนะในแมตช์ที่ 36 เหนือแมนยูไนเต็ด 2-1 ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดถูกพูดถึงประเด็นที่โอเลกุน่าโซชาจัดชุด 2 ลงสนามเพราะมีเกมกับลิเวอร์พูลรออยู่ในอีก 2 วันถัดมา จนใครๆลืมให้เครดิตลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ จริงอยู่เรื่องของการจัดทัพก็มีส่วนไม่น้อยแต่ต้องไม่ลืมว่าในฤดูกาลนี้เลสเตอร์บุกชนะที่บ้านแมนซิตี้มาแล้วบุกชนะที่บ้านอาร์เซนอลมาแล้วและบุกชนะที่บ้านท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้ว ทำไมจะบุกมาชนะที่บ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ เลสเตอร์เป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้ที่สามารถเอาชนะทีมในกลุ่มบิ๊กซิกมาได้ทั้งหมดเพราะเปิดบ้านชนะเชลซีกับลิเวอร์พูล จะว่าไปแล้วฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่มีความแตกต่างของเลสเตอร์เพราะในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นร็อดเจอร์สร้างสรรค์เกมรุกจากความเร็วและความสวยงามของวาร์ดี้แมดดิสันและฮาวิบาน แต่พอเสียแมดดิสันกับบานที่บาดเจ็บในช่วงครึ่งซีซั่นหลังก็มาได้อาวุธหนักในการทำประตูจากอีเฮนาโช ที่ร็อดเจอร์ต้องปรับเปลี่ยนแท็กติกไปจากเดิม อีเฮนาโชไม่ได้มีบทบาทกับเกมรุกของร็อดเจอร์เลยตั้งแต่เปิดซีซั่นมาจนถึงเดือนมกราและกว่าประตูแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จะมาก็ต้องรอถึงเดือนกุมภาแต่พอปลดล็อกได้ก็ไหลเป็นน้ำยิง 10 ประตูจาก 10 เกมหลังสุดจนถึงตอนนี้ศูนย์หน้าไนจีเรียแซงวาร์ดี้ขึ้นไปเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วด้วยจำนวน 18 ประตู โดยเป็นพรีเมียร์ลีก 11 ประตู เอฟเอคัพ 4 ประตูและยูโรปาลีกอีก 3 ประตู ขณะที่วาร์ดี้มีเพียงประตูเดียวจาก 12 เกมหลังสุดของทีมในพรีเมียร์ลีก แมดดิสันก็ยังไม่กลับสู่ฟอร์มเก่งนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมา ฮาวิบานบาดเจ็บพักยาวไปตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาและจะพลาดเป็นตัวเลือกลุยบอลยูโร 2020 อีกด้วย จึงถือเป็นโชคดีของเลสเตอร์ที่ซีซั่นนี้บรรดาตัวรุกสลับกันแบกความหวังในการทำประตูของทีมในช่วงเวลาที่แตกต่างกันจนทำให้เลสเตอร์ไม่หลุดออกจาก4อันดับแรกเลย จบฤดูกาลที่แล้วเลสเตอร์และร็อดเจอร์ต้องผ่านความผิดหวังอย่างรุนแรงมาแล้วเมื่อถูกแมนยูไนเต็ดและเชลซีเร่งเครื่องแซงในช่วงโค้งสุดท้ายจนเสียตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกหลุดมือไป ปีนี้ร็อดเจอร์และลูกทีมหลายคนจึงมีบทเรียนราคาแพงอยู่ในความทรงจำแต่ก็ใช่ว่าเหตุการณ์เลวร้ายแบบเดิมจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก สถานการณ์ปัจจุบันเลสเตอร์เตะนัดที่ 36 ไปแล้วมี 66 คะแนนขณะที่เหลืออีก 2 นัดสุดท้ายจะบุกไปเยือนเชลซีและเปิดบ้านรับมือกับสเปอร์ซึ่งเป็น 2 เกมที่โคตรหนัก คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดยังไงก็คงจะต้องเป็นลิเวอร์พูลที่เพิ่งเตะ 34 เกมมี 57 คะแนน แต่เมื่อดูจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่ของหงแดงคาดว่าทีมของเจอร์เกนคล็อปจะเก็บ 9 คะแนนเต็ม จาก 3 นัดสุดท้ายที่ไปเยือนเวสต์บรอมวิชเยือนบาร์นสลีย์และเตะกับคริสตัลพาเลซ ดังนั้นผลการแข่งขันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะทำให้มองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นกับการตัดสินโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเลสเตอร์กับลิเวอร์พูล แต่หากเลสเตอร์ไม่ต้องการมองเงื่อนไขอื่นๆพวกเขาต้องเก็บอีก 4 คะแนนจาก 2 เกมสุดท้ายให้ได้ ต่อจากนี้ต่อให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะรวดทั้ง 4 เกมที่เหลือก็ไม่มีโอกาสแซงได้ทัน เหลือแค่ 180 นาทีสุดท้ายเลสเตอร์จะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ให้หลุดมือหรือจะปล่อยให้ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาพังทลายลงไปอีก 11 วันรู้เรื่อง แต่ก่อนจะถึง 2 เกมสุดท้ายเลสเตอร์ต้องสร้างกำลังใจจากนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเสียก่อน เผยเส้นทางท็อป 4 ศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมวิเคราะห์โอกาสความเป็นไปได้ของแต่ละทีม อันดับ 3 เลสเตอร์ซิตี้ 66 คะแนน โปรแกรมที่เหลือ 18 พฤษภาคมพบเชลซี 23 พฤษภาคมพบกับสเปอร์ เลสเตอร์ซิตี้ของบร ร็อดเจอร์ซึ่งแม้จะมีโปรแกรมที่โหดกว่าใครเพื่อน แต่อดีตกุนซือของลิเวอร์พูลผู้นี้ยังถือว่าทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอเนื่องจากก่อนเกมที่พวกเขาจะชนะแมนยูนั้นได้พลาดท่าเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันและแพ้กับนิวคาสเซิลแถมโปรแกรมนัดถัดไปจะเป็นการตัดแต้มกันเองกับเชลซีอีกต่างหาก เรียกว่ามีผลต่อ2ทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่อย่างแน่นอนและปิดท้ายด้วยการดวลกับสเปอร์ของกุนซือไรอันเมสันที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยโอกาสติดท็อป 4 60% อันดับ 4 เชลซี 64 คะแนน โปรแกรมที่เหลือ 18 พฤษภาคมพบเลสเตอร์ 23 พฤษภาคมพบกับแอสตันวิลล่า หลังจากความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลคาบ้าน 0-1 ทำให้โทมัส ทูเคิลและลูกทีมต้องมีสมาธิกับเกมลีกอีกครั้งแม้พวกเขาเพิ่งจะสามารถเข้าสู่รอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จแน่นอนการตัดแต้มกับเลสเตอร์ที่จะถึงนี้พวกเขาจะต้องขับเคี่ยวอย่างมาก เพราะไม่อาจไปหวังกับน้ำบ่อหน้ากับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงได้ ส่วนการดวลกับวิลล่าที่ลอยตัวไปแล้วอาจไม่ใช่งานยากสำหรับพวกเขา อันดับ 5 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 58 คะแนน โปรแกรมที่เหลือ พบไบรตัน 15 พฤษภาคม 19 พฤษภาคม พบกับเวสต์บรอมวิชและ 23 พฤษภาคม พบเซาท์แฮมป์ตัน เวสต์แฮมของเดวิดมอยที่มีโปรแกรมเบาที่สุดในหมู่ทีมลุ้นพื้นที่โควต้ายุโรป แต่เป็นการออกไปเยือนถึง 2 เกม แต่ขุนค้อนกลับเป็นทีมที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่นมากที่สุด โดย 5 นัดหลังสุดพวกเขา ชนะ 2 แพ้ 3 งานนี้เดวิดมอยคงต้องหวังให้เจสซี่ลินการ์ดงัดฟอร์มโหดกลับมาให้ได้ไวที่สุดเพื่อโอกาสของตัวพวกเขาเอง โอกาสติดท็อป 4 50% อันดับ 6 ลิเวอร์พูล 57 คะแนน โปรแกรมที่เหลือ 16 พฤษภาคมพบกับเวสต์บรอมวิช 19 พฤษภาคมพบเบอร์นลีย์และ 23 พฤษภาคมพบคริสตัลพาเลซ